ตนญาติโยมมื้อนี้ก็เวียนเทียน
อุ้ยใช่มา
วันวิสาขบูชา
เรื่อง เที่ยงพอดี
เป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนา
ตอนนี้ เสือข้อดีเสือ
เป็นวันสำคัญของพระ สัมมาสัม
ดีเสือ
พระพุทธเจ้า
จ้าผม ดีเสือ
เป็นวันประสูติวันตรัสรู้วันปรินิพพานของ
โอ้โห ผู้หล่อใส่ไฟดีเลย
พระพุทธเจ้าของเฮาเป็นญาติโยม แต่มื้อนี้ก็เก็บ เทียนปล่อยดับแล้วมาต่อเลย
นะครบพอ
มันคือเราพูดนะไป
ผู้หล่อ ผู้หล่อฮะครบพอ
โอ้สำเนียงปักเกิด เฮ้ยเฮ้ยยากมากเลย
พูดนะไปเอง
แต่อย่างนี้ สามเณร
ผมมีผู้ใดมาบ่
ว่าอยู่
พี่ผู้ปวดเหี่ยวครับ
โอ้โหถ้าพูดกันสิเป็นเดือนแก่
เออให้
อีเกิง <laughs> อีเกิงเด้ อีเกิง
เฮ้ยใจเย็นรถจะทำวัด
กากาสามเณรกากา
อ่า หาว่าเนี่ยหา
เวียนเทียน ทำอะไรก็ได้อย่าให้มันมอดนะ โอ้สำเนียงถิ่นเฮียนบ่มอดเลย
มีกันล่มไหมครับ
บ่
เหี่ยวเว้ย
ไปสิที่ล่ะ
ไปไปชูผิดบ่ครับ
พิษแล้ว
รอบหนึ่งแล้ว
รวดเร็วทันใจ
หมอบอกคู่โหครับ
อ้อมที่ละฮะ ไป ตอนนี้ก็ได้หนึ่งรอบแล้ว อู้ยอดโฆษณามาดิ
ได้ โทษทำไมเลยครับ
ไม่ใช่ดอด
โทษทับกูเหรอ ห้องแท้โฆษณา มีตัวมาโฆษณาใครจริงหน่อย
ไป
เกือบตำนี่ มามาแต่คม
สามเณรสินเฮียน
อายุที่เหมือนเหมือนใช่หรอ
ตอนนี้ ไม่ติดเลยครับสามเณร ยังยังยัง
ย่างย่างย่าง
ยังสามเณรกากา
กายมันจุดออกไปหารถสั่งได้
คู่มาเลย สั่นแท้วะ โอ้ เวียนเทียน ฮะ โอ้เพิ่นไปต่อเทียน
อู้มีส้นขาของมนุษย์เลย
โอ้สำเร็จก็แก้ม สำเร็จกากา
ฟังได้หู เหนียว
เหลือ เหลืออีกหนึ่งรอบ แม่นบ่ เหลือหนึ่งรอบบ่
สุดท้าย
หนึ่งรอบแล้วเขาก็ไปจุดเนาะ แม่นบ่
เออพอจันรู้สึกเคย
โอ้ย สิบอกที่ยังดอก บอกย่ามก็ได้ดอก
อู้พาผมก็ยานเลย
ดึงขึ้นติ โอ้ยแต่มันนี่ปักเกอร์ รอบสุดท้ายแล้วบ่นี่
รอบสุดท้ายครับ
สามเนียนสิเฮียน
สุดท้ายครับ
อีกรอบนึงเนาะ
เอาคือจังอันนี้ลงเลยบ่ครับ
นี่ครับเวียนเทียนครับ เอ้า
แล้วผมก็รับเพื่อน เอ้า นี่ลูกแก้วคนเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตบ่นี่ เฮ้ย ครั้งแรกในชีวิตบ่
ครับผม
ครับนี่กากาไหม
กากานะ อะไรในชีวิตบ่ โอ้โห กูมาไม่รับอย่างนั้น
ดีดิ
อีผู้
เออ
กูนะ
อ่ะรอบสุดท้าย เป็นญาติโยม
ผมคิดว่าเที่ยงเที่ยววันมา
เทียนไฟดับ
โอ้โหนะ โอ้ โอ้
บักบูมเยอะ
โอ้ถึงลง เหลืออีกหนึ่งรอบคุณญาติโยม
โอ้ยว่า
เวียนเทียนวันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญ ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า วัน ประสูติและตรัสรู้และปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เวียนเทียน เยาวชนรุ่นเก่าข้าวหลังกลับมา ได้ผู้ได้คน ตาก่อน ผมเก็บมันมาอยู่ นี่รอบนึงวะ
รอบไฟ ไปหอดแล้วกูอย่าเลยครับ
สำเร็จก็แก่
ไม่เห็นสารหมาวะ
สำเร็จสิ้นเหียน
ฮะ เดี๋ยว
อ่ะรอบนี้เราก็จะ ไปว่างดอกไม้ธูปเทียน ตั้งเทียน ให้มันสว่างสวัยหุ่งเหื่องเรื่องเหลือบเนาะ ตุนญาติโยมเนาะ ให้พามาชม การสิตั้งเทียนมา เจ็บ อ่ะตั้งเทียนเฮา ครบแล้ว
แรงไปอีกมั้งครับพี่
ไปใช่
นู่นครับ
ไปบอกไปกับไปใช่ ไปฟังลูกผม อ๋อ แล้วนี่ได้เรียกเราเจ้า ข่อยบอนครบแล้วข่อย สำเนียงสินเหียนข่อยบอนครบเลย
สีมือมีผู้มาสีมือ
สีมือป่ะ เอาจุดนี่นะมา เอา
สาธุ
มาต่อ
เก็บมือ
เวลาจะไต่เทียนลงต้นนิยม ไต่เทียนก่อนหรือที่ว่างลงใหม่ในขั้นตอนต่อไป
มันจุบอะไรวะ
เฮ้ย
กลับแล้วนะครับ
สองตัวไม่ได้
เป็นยังไงเย็น
น้ำมีกันยังไง
มา
รับหัว
รับเลย
ต้องในวันนี้
ไปต่อมาไปนะคะ
ซ้อนก็ไม่มี
อืม
ว่าเขาเสียภูมิมา
เดี๋ยวจะได้ว่างดอกไม้ไปก่อน โยมนี่คือดอกไม้เวียนเทียนของเรา
สาธุ
สาธุเด้อ
การศึกษา
มาต่อเลย ทุ่ม
มาครับนี่
มาพี่เตี้ยนี่มา
นั่นนะครับ
อืม
ผมก็ไม่จบ
โอ้ โอ้ พี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบ
เบื่อสิ โอ้รับซื้อ
นะ สาธุสาธุเด้อ เฮืองเรื่องเดือมแล้วเป็นจะจบ สำเนียงกากาไต่อยู่บ่อนใดๆ ตอนนี้สำเนียงกบแก็บกำลัง จมคาถา
อธิษฐานนะ อธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานเนาะ
ครับ
อ่าปิดคลิปไปเพียงแค่นี้แล้วเดินจะร่วมนี่คือเป็นประเพณี
ไปแล้วลูกสิ
ของอายของอาย
ผมว่าอยู่นี่เลย
เวียนเทียนในวันวิสาขบูชา
ยืมไม่เลย อธิษฐานสิ คำอธิษฐานเสียหมดอ่ะ
วันประสูติวันตรัสรู้วันปรินิพพานของพระ
พี่พี่
สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเราตนจะโยมได้พระมา ตนจะโยมมารับชมคลิปนี้ขอมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ได้ ได้หล่นออกมาฟูหมูพวกข้าเข่าให้ได้หล่นคือให้มีคนได้ซื้อเงินใส่ยาขาดทงเนื้อสำเร็จก็แก่บา เจริญพร